สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กับผมรองศาสตราจารย์สงบเชื้อทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอากาศตรีหญิงกัญจนาสิงหพานิชเชื้อทองค่ะ
วันนี้จะได้พูดถึงสังฆคุณในบทที่ว่าทักขิเนโย เป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาทำบุญ ทักษิณาทานแปลว่าทานที่เขาให้ด้วยมือขวาคือให้ด้วยความเคารพ คือของที่เขานำมาถวายที่เรียกว่าไทยธรรม ด้วยเจตนาที่จะสละของนั้นเพื่อทำบุญ ทั้งเป็นการเจริญกุศลเพื่อให้เกิดผลแก่ตนเอง และอุทิศส่วนกุศลที่กระทำแล้วนั้นแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อให้สำเร็จประโยชน์และความสุขแก่ปรทัตตูปชีวีเปรต คือเปรตหรือผู้ที่ล่วงลับไปแล้วแต่มีความเป็นอยู่ด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญจากญาติของตนอุทิศไปให้ ส่วนในอรรถกถาฉฬังคสูตร ท่านให้ความหมายของคำว่าทักษิณาทานไว้ว่า เป็นทานที่ประกอบไปด้วยองค์หกชื่อว่าทักษิณาทาน หรือทานเป็นเหตุให้เจริญซึ่งสมบัติ เป็นเหตุให้พอกพูนซึ่งสมบัติ ชื่อว่าทักษิณาทาน หรืออีกอย่างหนึ่ง บุญที่สำเร็จจากการบริจาคคือการสละวัตถุ ได้แก่สละความติดข้องในสมบัติของตน สละให้เป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นและสัตว์อื่น ชื่อว่าทักษิณาทาน หรือความสมบูรณ์แห่งทาน เมื่อระลึกในสังฆคุณ ให้ด้วยความเคารพที่เกิดขึ้นในสงฆ์ ด้วยความเลื่อมใสในสังฆคุณ เหมือนกับการถวายวัตถุทานในที่พร้อมหน้าสงฆ์ ความสมบูรณ์แห่งการถวายวัตถุทานนั้นได้ชื่อว่าทักษิณาทาน รวมความว่าทักษิณาทานก็คือของที่เขานำมาถวายแก่พระสงฆ์ด้วยความเคารพเพื่อทำบุญ ด้วยการสละสิ่งของนั้นด้วยความไม่ติดข้อง ไทยธรรมคือของที่เขานำมาถวาย ที่เรียกว่าทักษิณาทานนั้นสำหรับพระสงฆ์ก็คือปัจจัยสี่ได้แก่อาหารบิณฑบาต จีวร ยารักษาโรค และเสนาสนะที่อยู่ที่พักสำหรับพระภิกษุ ทานวัตถุที่ท่านแสดงไว้ในอรรถกถาอาวุธิกสูตรในตติยวรรค ติกานิบาตอิติวุตกะ ประกอบไปด้วยข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม ของลูบไล้ ที่นอนที่พัก เครื่องประทีป ข้าวได้แก่ของกินหรือของเคี้ยวทุกอย่าง น้ำได้แก่น้ำดื่มหรือน้ำปานะ ผ้าได้แก่เครื่องปกปิดปีผ้านุ่งผ้าห่มเป็นต้น ยานได้แก่เครื่องที่ช่วยให้การเดินทางประสบผลสำเร็จ เช่นรถหรือคานหาม ที่สุดแม้รองเท้าและร่มก็ชื่อว่าเป็นยาน คือสิ่งที่ช่วยให้การเดินทางประสบผลสำเร็จ ดอกไม้ได้แก่ดอกไม้ทั้งหมด ทั้งที่เป็นดอกไม้ที่ร้อยแล้ว หรือยังไม่ได้ร้อย ของหอมได้แก่ของหอมทุกชนิด และเครื่องอุปกรณ์ของหอมทั้งที่บดแล้วและยังไม่ได้บด เครื่องลูบไล้ได้แก่เครื่องทำการย้อมผิว ที่นอนได้แก่สิ่งที่ใช้นอน จะเป็นผ้าหรือเป็นอาสนะ เตียงหรือตั่ง หรือเครื่องปูลาดเป็นต้น ที่พักคือที่ใช้พักอาศัยสามารถป้องกันลมและแดดได้ ประทีปคือสิ่งที่ให้แสงสว่าง มีเครื่องอุปกรณ์แก่ประทีป มีเรือนคือตัวประทีป ไส้ประทีปและน้ำมันเป็นต้น สำหรับทานที่ประกอบไปด้วยองค์หกเรียกว่าทักษิณาทานนั้น ในอรรถกถาฉลังคสูตรท่านแสดงไว้ว่า
ทานประกอบด้วยองค์หก ก็ทานนี้นั้นประกอบด้วยองค์หกเท่านั้น จึงมีผลมาก ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ก็ทักษิณาประกอบด้วยองค์หกอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ในธรรมวินัยนี้ องค์ของทายกมีสาม องค์ของปฏิคาหกมีสาม องค์สามของทายกอะไรบ้าง ภิกษุทั้งหลาย ทายกในพระศาสนานี้ ก่อนแต่ให้ย่อมมีใจดี กำลังให้ย่อมทำจิตให้ผ่องใส ครั้นให้แล้วย่อมมีจิตชื่นบาน องค์สามของทายกเหล่านี้ องค์สามของปฏิคาหกอะไรบ้าง ภิกษุทั้งหลาย ปฏิคาหกในธรรมวินัยนี้ ย่อมเป็นผู้ปราศราคะ หรือเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะ ย่อมเป็นผู้ปราศโทสะ หรือเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะ ย่อมเป็นผู้ปราศโมหะ หรือเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะ องค์สามของปฏิคาหกเหล่านี้ องค์ของทายกมีสาม องค์ของปฏิคาหกมีสาม ดังพรรณนามาฉนี้ ภิกษุทั้งหลาย ทักษิณาประกอบด้วยองค์หกอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย การประมาณบุญในทักษิณาอันประกอบด้วยองค์หกอย่างนี้ว่า ความหลั่งไหลของบุญ ความหลั่งไหลของกุศลมีประมาณเท่านี้ นำสุขมา ให้อารมณ์เลิศด้วยดี มีวิบากเป็นสุข เป็นไปพร้อมเพื่อความเกิดขึ้นในสวรรค์ ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขที่น่าปรารถนารักใคร่พอใจ มิใช่ทำได้ง่าย ที่แท้บุญนั้นถึงการนับว่ากองบุญใหญ่พึงนับไม่ได้พึงประมาณไม่ได้เลยทีเดียว ภิกษุทั้งหลาย การถือเอาประมาณน้ำในมหาสมุทรว่า น้ำประมาณเท่านี้อาระหกะก็ดีน้ำประมาณเท่านี้100อาระหกะก็ดี น้ำประมาณเท่านี้1,000อาระหกะก็ดี น้ำประมาณเท่านี้100,000อาระหกะก็ดี มิใช่ทำได้ง่าย ที่แท้น้ำนั้นถึงการนับว่ากองน้ำใหญ่พึงนับไม่ได้ พึงประมาณไม่ได้เลยทีเดียว แม้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย การทำประมาณบุญในทักษิณาประกอบด้วยองค์หกอย่างนี้ว่า ความหลั่งไหลแห่งบุญความหลั่งไหลแห่งกุศลมีประมาณเท่านี้นำสุขมา ให้อารมณ์เลิศด้วยดีมีวิบากเป็นสุข เป็นไปพร้อมเพื่อความเกิดขึ้นในสวรรค์ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขที่น่าปรารถนารักใคร่พอใจมิใช่ทำได้ง่ายที่แท้ บุญนั้นถึงการนับว่ากองบุญใหญ่พึงนับไม่ได้พึงประมาณไม่ได้เลยทีเดียวฉันนั้นเหมือนกัน พระผู้มีพระภาคผู้พระสุคตศาสดา ได้ตรัสไวยากรณ์นี้ครั้นแล้วได้ตรัสคำนิคมอื่นอีกต่อไปว่า ทายกก่อนแต่ให้ก็มีใจดี กำลังให้พึงทำให้จิตเลื่อมใส ครั้นให้แล้วก็เป็นผู้มีใจชื่นบาน ความบริบูรณ์แห่งเจตนานี้เป็นความถึงพร้อมแห่งยัน ปฏิคาหกปราดราคะปราดโทสะปราดโมหะไม่มีอาสวะ ปฏิคาหกทั้งหลายสำรวมแล้ว ประพฤติพรหมจรรย์เป็นเขตที่ถึงพร้อมแห่งบุญ ยันนี้ย่อมมีผลมากทั้งฝ่ายตนทั้งฝ่ายผู้อื่น เพราะชำระเองเพราะให้ด้วยมือของตน บัณฑิตผู้มีปัญญามีศรัทธา มีใจพ้นจากตระหนี่บูชาอย่างนั้น ย่อมเข้าถึงโลกไม่มีความเบียดเบียนเป็นสุขดังนี้
ที่ทรงแสดงลักษณะของทักษิณาทานที่ประกอบไปด้วยองค์6ตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงประสงค์ให้ทราบความจริงว่าถ้าทายกคือผู้ให้นั้นประกอบไปด้วยองค์3ปฏิคาหกคือผู้ที่รับทานนั้นประกอบไปด้วยองค์3ทานนั้นเป็นทักษิณาทาน เป็นทานที่มีผลมากมีอานิสงส์มาก ทรงแสดงความจริงให้ได้เกิดความรู้ความเข้าใจในองค์ประกอบของทานที่เป็นทักษิณาทานเท่านั้น แต่ถ้าทำทานโดยมุ่งหวังเพื่อที่จะให้ได้รับผลมากให้ได้รับอานิสงส์มากตามที่ได้กล่าวมาแล้วก็เป็นทานที่ไม่บริสุทธิ์ เป็นทานที่ประกอบไปด้วยโลภะคือความติดข้องต้องการอยากได้ผล เป็นทานที่ทำให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นว่า เราได้เป็นผู้ให้ทานที่ดีที่สมบูรณ์แล้ว เราเป็นผู้มีบุญมาก เราจะได้รับผลแห่งทานนั้นอย่างโอฬาร คือให้ทานด้วยความเป็นเรา ด้วยความเป็นของของเรา เนื่องด้วยตัวตนของเรา ไม่ได้เป็นการให้ทานเพื่อสละความติดข้อง ไม่ได้เป็นการให้ทานเพื่อบรรเทาโลภะ แต่กลับเพิ่มโลภะความติดข้องให้มากขึ้น ก็เป็นไปในส่วนของอวิชชาคือโมหะอยู่ดี ฉะนั้นการให้ทานที่เรียกว่าทักษิณาทานนั้น จึงเป็นการให้วัตถุสิ่งของด้วยความไม่ติดข้อง ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ให้ด้วยจิตที่เป็นกุศลที่ดีงาม ส่วนผลของการให้ทานนั้นย่อมมีแก่บุคคลนั้นๆ ตามสมควรแก่เหตุที่ตนได้กระทำไว้แล้ว เกี่ยวกับทักษิณาทานที่บริสุทธิ์นั้น พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงไว้ใน อังคุตตรนิกายจตุกนิบาตว่า ของที่นำมาทำบุญที่เรียกว่าทักษิณาทานนั้น จะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์นั้นมี4อย่างด้วยกัน 1. ทักษิณาบางอย่างบริสุทธิ์ฝ่ายทายกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหก 2. ทักษิณาบางอย่างบริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายทายก 3. ทักษิณาบางอย่างไม่บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายทายกและฝ่ายปฏิคาหก 4. ทักษิณาบางอย่างบริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายคือทั้งฝ่ายทายกและฝ่ายปฏิคาหก อย่างที่หนึ่ง บริสุทธิ์ฝ่ายทายกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกก็คือ ทายกคือผู้ให้หรือผู้ถวายนั้น เป็นผู้ที่มีศีลมีกัลยาณธรรม ปฏิคาหกคือผู้ที่รับทานนั้นเป็นผู้ที่ทุศีลมีบาปธรรม 2. บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกคือผู้รับทาน ทายกผู้ที่ถวายทานนั้นไม่บริสุทธิ์ ได้แก่ทายกผู้ถวายทานนั้นเป็นผู้ที่ทุศีลมีบาปธรรม ผู้รับทักษิณาทานนั้นเป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม 3. ไม่บริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายกทั้งฝ่ายปฏิคาหก ทายกผู้ให้เป็นผู้ทุศีลเป็นผู้ที่มีบาปธรรม ปฏิคาหกคือผู้รับก็เป็นผู้ทุศีลเป็นผู้มีบาปธรรม 4. บริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายกและฝ่ายปฏิคาหก ทายกคือผู้ให้ก็เป็นผู้ที่มีศีลมีกัลยาณธรรม ปฏิคาหกก็เป็นผู้มีศีลและมีกัลยาณธรรม ทักษิณาทานที่ถึงความบริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายคือทั้งผู้ให้และผู้รับนั้น เป็นทักษิณาทานที่เป็นเหตุให้เจริญซึ่งสมบัติพอกพูนขึ้นซึ่งสมบัติ คือบุญที่เกิดขึ้นจากการบริจาควัตถุทาน ซึ่งบริจาคด้วยความไม่ติดข้องในวัตถุทานนั้น ย่อมเป็นความสมบูรณ์แห่งทาน นำมาซึ่งประโยชน์และความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า โดยไม่จำเป็นต้องหวังหรือตั้งความปรารถนาใดๆ ผลของทานนั้นย่อมสำเร็จแก่ผู้ที่ให้ทานนั้นนั่นเอง พระสงฆ์ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีคุณคือทักขิเนโย เป็นผู้ควรแก่การรับของที่เขานำมาทำบุญ เพราะท่านเป็นผู้ที่บริสุทธิ์หมดจด อันประกอบไปด้วยคุณธรรมคือสุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติตรง ญายปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความรู้ยิ่ง สามีจิปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติสมควรยิ่ง เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความบริบูรณ์ด้วยศีล สมาธิปัญญา วิมุตติ และวิมุตติญาณทัศนะ บรรลุความเป็นพระอริยบุคคลตามลำดับ คือพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ แม้ภิกษุสงฆ์ผู้เป็นสมมุติสงฆ์ คือยังเป็นปุถุชนอยู่ ท่านปฏิบัติเพื่อถึงความบริสุทธิ์หมดจด ปฏิบัติให้ถึงความบริบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญา เพื่อหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติสุปฏิปันโน อุชุปฏิปันโน ญายปฏิปันโน สามีจิปฏิปันโน คือเป็นผู้ปฏิบัติขัดเกลาเพื่อการบรรลุถึงมรรคผลและนิพพาน ก็ได้ชื่อว่าเป็นทักขิเนโย ผู้ควรแก่การรับของที่เขานำมาถวาย หรือของที่เขานำมาทำบุญ เพราะสมมุติสงฆ์ตามที่กล่าวมาแล้วนี้ ท่านปฏิบัติเพื่อถึงความบริสุทธิ์ด้วยปริสุทธิศีลสี่ ได้แก่ปาติโมกขสังวร คือการสำรวมในพระปาติโมกข์ อินทรียสังวร สำรวมอินทรีย์ อาชีวปริสุทธิ เลี้ยงชีพด้วยความบริสุทธิ์หมดจด ปัจจยปัจเจเวคขณะ พิจารณาปัจจัยสี่ก่อนที่จะบริโภค ปาติโมกขสังวรศีล คือการประพฤติปฏิบัติตามพระวินัย คือประพฤติเพื่อเว้นในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงห้าม กระทำตามสิ่งที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงอนุญาต ซึ่งข้อปฏิบัตินี้เป็นสิ่งที่นำให้พ้นไปจากการตกไปสู่อบาย หรือพ้นไปจากการตกไปสู่ความชั่ว ด้วยเจตนาวิรัติคืองดเว้นในสิ่งที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบัญญัติห้ามไว้ ได้แก่ศีลที่เป็นใหญ่เป็นประธาน ได้แก่ศีล 227 สิกขาบท และข้อวัดปฏิบัติอื่นๆที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบัญญัติไว้ อินทรียสังวรก็คือการสำรวมอินทรีย์ได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้ยินดียินร้ายในเมื่อได้เห็นรูป ได้ยินเสียงได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด มีสติระลึกว่าเป็นสักแต่ว่าสิ่งที่ปรากฏและก็ดับไป ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะพึงยึดถือ อาชีวปริสุทธิเลี้ยงชีพด้วยความบริสุทธิ์หมดจด เว้นจากการเลี้ยงชีพด้วยอเนสนาคือการแสวงหาที่ไม่ถูกต้อง เป็นการแสวงหาที่ผิดพระธรรมวินัย เป็นผู้มีการเลี้ยงชีพที่ตรงทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ ไม่ประพฤติปฏิบัติเพื่อหวังลาภสักการะ ไม่แสดงออกทางกายด้วยอาการสำรวม ไม่กล่าวทางวาจาเหมือนเป็นสมณะผู้สงบ แต่จิตใจหวังเพื่อให้เกิดความเลื่อมใส เพื่อได้ลาภและสักการะ การประพฤติเช่นนี้เป็นการประพฤติที่ไม่ตรงทั้งกายวาจาและใจ ที่ตรงทั้งกายวาจาใจนั้นก็คือ ประพฤติเพื่อปฏิบัติขัดเกลาตามพระธรรมวินัย เพื่อให้ถึงความหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงตามลำดับ ปัจจยปัจเจเวกขณะคือการพิจารณาก่อนที่จะบริโภคปัจจัยสี่ คือพิจารณาทั้งในขณะรับขณะบริโภคขณะบริโภคแล้ว เพื่อห้ามตัณหาหรือความติดข้องหรือความโลภไม่ให้เกิดขึ้น ให้เข้าใจตามความเป็นจริงในแต่ละขณะนั้นว่าเกิดและดับไม่ควรยึดมั่นถือมั่น พิจารณาในขณะรับจีวรรับบิณฑบาตหรืออยู่ในเสนาสนะที่นั่งที่นอน และยารักษาโรค พิจารณาโดยความเป็นธาตุโดยความเป็นของปฏิกูลและโดยอุบายอันแยบคาย เช่นพิจารณาในขณะที่รับจีวร พิจารณาโดยความเป็นธาตุก็คือ จีวรนี้หรือผ้าผืนนี้ก็เป็นสักแต่ว่าธาตุเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้น ผู้บริโภคจีวรนั้นเล่าก็สักแต่ว่าเป็นธาตุ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เป็นสภาพศูนย์จากความเป็นสัตว์เป็นบุคคล ศูนย์จากความเป็นตัวตนเป็นเราเป็นเขา พิจารณาโดยความเป็นของปฏิกูลก็คือ จีวรทั้งปวงนี้หรือผ้าทั้งปวงนี้เป็นของบุคคลไม่พึงเกลียด ครั้นมาถึงกายอันเปื่อยเน่านี้ก็เป็นของน่าเกลียด อันบุคคลพึงเกลียดยิ่งนัก พิจารณาโดยอุบายอันแยบคายก็คือ จีวรทั้งปวงหรือผ้าทั้งปวงนี้บริโภคนุ่งห่มใช้สอยก็เพื่อกำจัดความเย็นกำจัดความหนาวกำจัดความร้อน กำจัดเหลือบ กำจัดยุงป้องกันลมแดดเพื่อปกปิดอวัยวะเครื่องกำเริบความอายเสีย พิจารณาในอาหารบิณฑบาตโดยความเป็นธาตุโดยความเป็นของปฏิกูลและโดยอุบายอันแยบคายก็คือ พิจารณาโดยความเป็นธาตุ อาหารบิณฑบาตนี้ก็เป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุอันหนึ่ง เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้น ผู้บริโภคอาหารบิณฑบาตนี้เล่าก็สักแต่ว่าเป็นธาตุอันหนึ่ง ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เป็นสภาพที่ว่างเปล่าจากสัตว์บุคคลตัวตน พิจารณาอาหารบิณฑบาตโดยความเป็นของปฏิกูลก็คือ อาหารบิณฑบาตนี้เป็นของบุคคลไม่พึงเกลียด ครั้นมาถึงกายอันเน่าเปื่อยนี้ก็เป็นของอันน่าเกลียด อันบุคคลพึงเกลียดยิ่งนัก พิจารณาอาหารโดยอุบายอันแยบคายก็คือ บริโภคอาหารนี้ไม่ใช่บริโภคอาหารเพื่อเล่น ไม่ใช่บริโภคเพื่อความมัวเมา ไม่ใช่บริโภคเพื่อประดับเพื่อตกแต่ง เพื่อให้ผิวพรรณงดงาม แต่บริโภคเพื่อการตั้งอยู่แห่งกายเพื่อความเป็นไปได้แห่งกาย เพื่อกำจัดความหิวเพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ เพื่อกำจัดเวทนาเก่าให้หมดไป เพื่อไม่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้น เพื่อกายจักอยู่ได้นานกายจักไม่ลำบากดังนี้ ในส่วนของการพิจารณาปัจจัยอื่นที่เหลือเช่นเสนาสนะที่อยู่อาศัย และยารักษาโรคก็มีนัยยะเช่นเดียวกันคือพิจารณาโดยความเป็นธาตุโดยความเป็นของปฏิกูล และโดยอุบายอันแยบคาย พระสงฆ์ตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้เป็นทั้งพระสงฆ์ผู้ที่ปฏิบัติเพื่อกำจัดโลภะกำจัดโทสะและกำจัดโมหะ ซึ่งเป็นไปในส่วนสมมุติสงฆ์ ก็จัดว่าเป็นทักขิเนโยเป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวายเพื่อทำบุญ เพราะท่านเป็นผู้ปฏิบัติขัดเกลาเพื่อบรรลุความเป็นพระอริยบุคคลตามลำดับ ส่วนพระอริยสงฆ์ผู้ที่ละกิเลสได้ตามลำดับแห่งมรรคนั้นๆคือพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์ ได้ชื่อว่าเป็นทักขิเนยบุคคล บุคคลผู้ควรแก่ของที่เขานำมาทำบุญ ด้วยความบริสุทธิ์หมดจดของท่าน จึงเป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยคุณ ทำให้ทักษิณาทานคือของที่เขานำมาทำบุญนั้น มีผลมากมีอานิสงส์มาก ทำให้วัตถุทานที่เขาถวายนั้นเป็นเหตุให้เจริญซึ่งสมบัติ เป็นเหตุให้พอกพูนซึ่งสมบัติ เพราะทำให้การถวายทานนั้นเป็นความสมบูรณ์แห่งทาน ทำให้ผู้ถวายทานนั้นถือเอาทรัพย์อันเป็นเหตุแห่งสมบัตินำติดตัวไปได้ ทำให้ผู้ถวายทานนั้นเป็นผู้ที่อุดมไปด้วยมนุษยสมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติในที่สุด พระสงฆ์จึงได้ชื่อว่ามีคุณในส่วนที่เป็นทักขิเณยโย ผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวายเพื่อทำบุญตามที่ได้กล่าวมาแล้ว มีข้อความในอรรถกถาท่านแสดงไว้ว่าอย่างไรครับ
ข้อความในวิสุทธิมรรคเล่มหนึ่งภาคสมาธิ ปริเฉทที่7 ฉะอนุสตินิเทศ หน้าที่ 368 มีว่า อธิบายบททักขิเณยโย ก็แหละ ทานที่บุคคลให้ เพราะเชื่อปรโลก เรียกว่าทักขิณา พระสงฆ์ย่อมควรซึ่งทักขิณานั้น ฉะนั้นจึงชื่อว่าทักขิเณยโย ผู้ควรซึ่งทักขิณา อีกอย่างหนึ่ง พระสงฆ์เป็นผู้เกื้อกูลแก่ทักขิณา โดยที่ทำทักขิณาให้บริสุทธิ์ด้วยการกระทำให้มีผลมาก ฉะนั้นจึงชื่อว่าทักขิเณยโย ผู้เกื้อกูลแก่ทักขิณา